ทุกวันนี้ที่หนูมีเงินล้านมันไม่ได้เยอะนะแต่สำหรับหนูคือเยอะหนูเชื่อมั่นในตัวเองว่าหนูทำได้หนูเชื่อว่าหนูต้องทำได้ถึง5 ล้าน ตอนนี้คุณมีเงินเก็บไหมก่อนที่คุณจะลงทุนคุณมีเงินเก็บไหมคุณมีทุนสำรองไหมคุณสำรองได้กี่เดือน
เล่นคริปโตเคอเรนซีไหม ความมั่นคงทางด้านการเงินในจินตนาการพี่หนูเนี่ยมันหน้าตาเป็นไงชีวิตมันต้องเป็นไง
ไม่ก็คือเราใช้ชีวิตปกตินี่แหละแต่ว่าเงินในบัญชีเราเพิ่มขึ้น อันนี้สำหรับความคิดหนูนะคะ ความคิดของหนูเองก็คือว่าจากเรามีเก็บแค่แสนสองแสนเราอยากมีสัก 4-5 ล้าน อันนี้คือเราวางเป้าแต่หนูเชื่อว่าเราทำได้
เวลารับค่าจ้างมาเนี่ยฮะ เก็บยังไงเก็บฝากเข้าแบงก์รวมเป็นก้อนหรือว่าใส่ในกระปุกออมสินหรือทำยังไง
ไม่ค่ะอย่างสมมติว่าเราลงทุนสัก 20% ก็คือแบ่ง20 30 40อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็คือจะกินน้อยมาก
ทุกวันนี้ก็ยังแบ่งอย่างนี้
ใช่ค่ะ
แล้วเริ่มเข้าสู่วงการพวกลงทุนและเก็บเงินแต่เมื่อไหร่
สมัยก่อนน่ะหนูจะฝากประจำปลอดภาษีใช่เดือนละหมื่นเดือนละหมื่น ก็คือเรากับแฟนจะตกลงกันอยู่แล้วค่ะคือตอนนั้นก็คือได้ 4-5 แสนหนูก็เลยเอามา ลงทุนในหุ้น
ไม่ถอนเลยเหรอฮะ
ไม่ค่ะคือหนูจะแบ่งเลยอันนี้คือห้ามแตะ คือเก็บไว้อย่างนั้นคือห้ามแตะเราจะมีต่างหากก็คือ ฝากฉุกเฉินอะไรเงี้ยเราก็เดือนละ 2,000 3,000 อะไรเงี้ยเพราะเราจะรู้อยู่แล้วว่า รายจ่ายต่อเดือนเราเท่าไหร่
พี่หนูเชื่อไหมว่าหลายคนตอนนี้เนี่ยหรือกระทั่งคนที่ดูคลิปอยู่เนี่ยเขาไม่รู้ว่าเดือนหนึ่งเขารายจ่ายเท่าไหร่
ค่ะ จริงๆแล้วเดี๋ยวนี้มันง่ายค่ะ ทำรายรับรายจ่าย ตลาดหลักทรัพย์ก็มีเว็บนะคะ เว็บ อะไรนะ Happy Money
อ๋อเหรอ
เราจะรู้เลยว่าวันนี้เราจ่ายอะไรเดือนนี้เรารับเท่าไหร่อะไรเงี้ยทำรายรับรายจ่ายเราจะรู้ว่า เดือนหนึ่งเราใช้เท่าไหร่บางทีเราไม่ทำเราไม่รู้ว่าเราใช้อะไรไปมากอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่
พี่หนูจดตั้งแต่แรก
ตั้งแต่แรกค่ะทุกอย่างเลยหนูจด หนูจะตั้งเป้าว่า ตอนนี้ก็ยังทำอยู่นะคะถึงจะมีเงินล้านในกรณีทำอยู่ ห้ามเกินวันละ60หรือ70 บาทเท่านั้น
60-70 บาทยุคนี้นะ
ใช่ ใช่ใช่
ข้าวจานหนึ่งก็50แล้วพี่หนู
ไม่ค่ะหนูที่นี่ที่ทำงานก็คือเขามีคูปองให้เดือนละ600
ฮะ
ใช่ก็คือ50 บาทก็กินแค่นั้น
ทุกวันนี้ก็ยังกินน้อย
ใช่หนูกินวันละมื้อ
ฮะ
เพราะว่าหนูไดเอทด้วยค่ะหนูต้องการรักษาสุขภาพ
<laughs> รักษาหุ่นให้ดี
ใช่เรามีเงินแล้วก็ต้องการสุขภาพที่แข็งแรงเพราะว่าตอนนี้หนูยังทำอยู่ปัจจุบันก็คือออกกำลังกายทุกวัน
อ๋อเหรอฮะ
ใช่ค่ะ cardio
ทีนี้พอเก็บเงินได้หลายแสนจากเก็บหอมรอมริบเนี่ย
ใช่
สิ่งที่สำคัญคือมาเล่นหุ้นได้ไงอ่ะ
หนูอ่านหนังสือด้วยแล้วก็ที่ห้องสมุดนะคะสมัยก่อนก็คือจะมีสัมมนานู่นนั่นนี่ค่ะแล้วก็ฟังฟังตลอดแล้วก็ซึมซับไปได้เรื่อยๆแล้วก็อีกอันนึงก็คือ
ฮะ
หนูสอบถามน้องๆบรรณารักษ์แล้วก็สอบถามเจ้าหน้าที่ว่าถ้าเราจะเล่นหุ้นต้องอะไรยังไงอะไรเงี้ยเขาก็จะแนะนำว่าพี่หนูต้องดูดีๆนะมันพื้นฐานดีไหมอะไรยังไง เพราะว่าเราทุนน้อยเราก็ต้องดูดีๆอะไรอย่างเงี้ย
อืมจำได้ว่าหุ้นตัวแรกที่ซื้อคืออะไร
ใช่ <laughs> ก็ตอนนี้ก็รู้สึกว่าเสียใจอยู่เหมือนกันนะ <laughs> ช่วงโควิดมันลง <laughs> การบิน <laughs> อันนี้ก็
<laughs> นี่ อ่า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  ก็ยังซื้ออย่างต่อเนื่องนะ เออเออ
<laughs> มันก็มีบ้างค่ะมีขึ้นมีลงธรรมดาแหละ
จะบอกว่าพี่หนูซื้อหุ้นนี่ก็มีเจ็บนะไม่ใช่ขึ้นตลอดอืม
<laughs> มีค่ะมีแต่ว่า เราก็ปล่อยเขาไปเถอะถ้ามันไม่ไหวที่เราจะรับได้แล้วก็ขายไปซะ แค่นั้นแหละ
อ๋อเหรอฮะ พี่หนูเทรดรายวันไหมซื้อเช้าขายบ่ายซื้อบ่ายขายพรุ่งนี้เช้า
ไม่ หนู ไม่ค่ะหนูไม่เป็นเลยค่ะอย่างนั้นหนูคงตายแน่ๆไม่ค่ะ
อ๋อเหรอทำไมอะอย่างนั้นอาจจะรวยเร็ว
ไม่ค่ะหนูกลัวแล้วมันจะหมดตัว <laughs> เรารับความเสี่ยงไม่ได้ขนาดนั้นค่ะใช่
อ่า
เราไม่ได้มีทุนขนาดนั้นเพราะฉะนั้นเราต้องเชื่อมั่นตัวเองว่าเราได้แค่ไหนเราไหวแค่ไหนเราจะไปเกินกำลังตัวเอง
อืมอืม เน้นปลอดภัย
ใช่
เล่นคริปโตเคอเรนซีไหม
ไม่ค่ะ มีคนจะถามมาเล่นไหมนี่มัน
ตอบเร็วเชียว
หนูบอกอุ่นมันเหวี่ยงขนาดนี้หนูไม่ไหวค่ะ <laughs> หัวใจจะวาย
เพราะว่าบางคนในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยก็จะหันไปเล่นคริปโตเยอะมากเพราะว่ามันรวยชั่วข้ามคืนนะ
ใช่ใช่ค่ะ รวยใช่ค่ะ จากแสนเป็นล้านได้เลยแต่ว่าจาก10 ล้านเป็นสองเป็นศูนย์ก็มีนะคะ
ไม่ลองเสี่ยงซะหน่อย
ไม่ค่ะ อะไรที่หนูไม่มั่นใจหนูจะไม่แตะเลย
อ๋อเอออันนี้ดี ถ้าไม่รู้จักอะไรจริงก็จะไม่ลงทุน
จริง หนูจะไม่แตะเพราะบอกว่ารวยหนูอยากรวยค่ะแต่หนูไม่กล้า
เอาแต่คนเล่นหุ้นเล่นคริปโตช่วงที่ผ่านมาเขาก็ส่งกันตามไลน์พี่หนูอันนี้วงในบอกว่า
ค่ะ ค่ะ
วงในให้เข้าตัวนี้เข้าวันนี้ด้วย
ไม่ค่ะหนูไม่เคยเข้าวงใน <laughs> ไม่ค่ะหนูเชื่อมั่นตัวเองค่ะ
เอาพี่หนูไม่เชื่อวงในเหรอ
หนูเชื่อว่าที่ทุกวันนี้ที่หนูมีเงินล้านมันไม่ได้เยอะนะแต่สำหรับหนูคือเยอะ
อืม
หนูเชื่อมั่นในตัวเองว่าหนูทำได้หนูเชื่อว่าหนูต้องทำได้ถึง5 ล้าน สักวัน
ร้านแรกมันยากจริงไหม
ยากค่ะ
อืม
ใช้ความเพียรใช้ความอดทนใช้ความพยายาม
ฮะ ฮะ
ใช้วินัยอย่างมาก
อ่า
อย่างสูงสุดสำหรับตัวหนูนะคะเพราะว่าเงินเดือนเราไม่ได้เยอะ ถ้าเราแค่ซ้ายเดี๋ยวขวาแป๊บเดียวไปเลยค่ะไม่ถึงเป้าหมายสักที เราต้องตั้งเป้าว่าเนี่ยอย่างของหนูเองก่อนที่จะมีเงินแสน
อืม
คุยกันกับแฟนว่าเดือนละ10,000ปีนึงก็120,000เห็นไหมเธอแป๊บเดียว
อืม
พอ120,000อ่ะ2 ปี3 ปี แป๊บเดียวมันคือมันอยู่ที่ว่าเรามีความตั้งเป้าได้แล้วก็ต้องทำจริงๆ คือบางคนน่ะนะคะ ตั้งเป้าแต่ไม่ลงมือทำมันก็ไม่ถึงเป้าสักที
อืมฮะ แล้วจากล้านแรกทำให้มันโตต่อยังไง
นั่นแหละค่ะก็คือต่อยอดตอนนี้ก็คือหนูซื้อกองทุนซื้อหุ้นซื้อตราสารหนี้แล้วก็อาจจะซื้อทองนิดหน่อยถ้าใครได้ดูตอนนั้นที่หนูบอกว่าทองมันต้องขึ้น
อ๋อฮะ
หนูพูดปี60
อ๋อนี่พยากรณ์อนาคตด้วยนะ
พอสักพักมันขึ้นมา 30,000
อ่า
ปีนั้นมัน 18,600
ฮะ
แล้วมันขึ้นมา 30,000 ถ้าคนมีทองรวย
แล้วถ้าวันนี้มีจับเพื่อนแม่บ้านหรือคนอื่นมาถามพี่หนู หนูลงทุนอะไรดีพี่หนูตอบเขาไปว่าอะไร
เอาอันดับแรกก่อนค่ะตอนนี้คุณมีเงินเก็บไหม
มีบ้างไม่มีบ้าง
ก่อนที่คุณจะลงทุนคุณมีเงินเก็บไหมคุณมีทุนสำรองไหมคุณสำรองได้กี่เดือน 6 เดือนสมมติว่าคุณตกงานคุณมีถึง6
อ๋อฮะ อืม
เดือนไหมมีสำรองไว้ใช้6 เดือนไหมเพราะเราไม่รู้อนาคตว่าเราจะ ตกงานเมื่อไหร่ ใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นก่อนที่คุณจะลงทุนคุณมีเงินเก็บเท่าไหร่แล้ว
อ๋อฮะ
คุณต้องมีทุนสำรองด้วย
ก็คือก่อนจะไปลงทุนเนี่ยมีเงินฉุกเฉินหรือยัง
ใช่ ใช่ค่ะ
ที่เป็นเงินที่พร้อมดึงมาใช้ตลอดเวลา
พร้อมดึงมาใช้
อ๋อฮะ
ใช่ค่ะอันนี้สำคัญแต่ที่สำคัญคือคนเราส่วนมาก ทุกวันนี้ เบิกเงินล่วงหน้าใช้เงินล่วงหน้า
อืม อืม
คือก่อนเงินจะออกก่อนเงินเดือนจะออกเบิกมาใช้แล้วแล้วถูกท้ายสิ้นเดือนมาแล้วมีเงินเก็บไหมมันก็ไม่มีเพราะว่า เดี๋ยวนี้มัน คือ ช็อปง่ายออนไลน์
ถามคนอื่นมาก็เยอะแล้วถามพี่หนูดีกว่า
ค่ะ
ปี66นี้เป็นห่วงเศรษฐกิจไหม
จริงๆหนูว่ามันก็พอๆกับปีที่แล้วนะหนูว่า มันก็ไม่ได้ต่างกันเท่าไหร่แต่ว่าอยู่ที่ว่าเรามีการตั้งรับตัวเองได้แค่ไหน
อืม
นั่นแหละค่ะที่สำคัญบอกว่า ทุกคนต้องเก็บก่อนเก็บก่อนที่จะใช้รับรองทุกคนรวย มีเงินล้านง่ายๆเลยค่ะ ขยันประหยัดอดทนมีวินัย
อ่า
ใช่
พี่หนูเล่นหุ้นเอาจริงพี่หนูเคยดอยหุ้นไหม
มีค่ะมันมีค่ะแต่ว่าหนูชิวๆละตอนนี้หนูทำใจได้แล้ว
<laughs> มีคนบอกว่าไม่ขายก็ไม่ขาดทุนนี่จริงไหม
ไม่ค่ะบางอันอยู่อย่างนั้นเลยค่ะ จากที่แบบตัวละ15ดื้อ10 9 8อู้ถ้าถึง8ขายเลยค่ะ
อ๋อก็ต้องคัดลอสนะ
<laughs>
อ๋อฮะ
คงจะลงไปถึง4ไม่ไหวค่ะ
นี่ใครดูอยู่ใครดูอยู่เนี่ยคืออย่าเพิ่งคิดว่าอะไรนะไม่ขายก็ไม่ขาดทุนพี่หนูยัง cut loss เลยนะเออ
ขาดค่ะขาดค่ะจากแสนละ40,000ไม่ไหวนะคะขายค่ะ <laughs> ไม่ไหวค่ะ
ฮะ <laughs> เออเออคัดก่อนเออ
เราทำใจไม่ได้เสียดายตังค์
อ่ะ
<laughs> แต่ก็คิดว่ามันต้องขึ้นแต่มันเมื่อไหร่ล่ะ
อืม
เพราะเราไม่รู้อนาคต
ฮะ
เพราะฉะนั้นเราไปซื้อที่เรามั่นใจ ว่ามันต้องขึ้นแน่ๆ
สุดท้ายนี้พี่หนูคิดว่าอะไรทำให้วินัย และวิธีคิดเรื่องการเงินของคนมันต่างกันบางคนเป็นบุญกรรมมั้งบางคนก็
ไม่ใช่
เราไม่เกี่ยวกับบุญกรรมเกี่ยว DNA พันธุกรรมมั้ง
โน โนค่ะตัวเราเลยค่ะ
อ๋อเหรอฮะ
ไม่ว่าเราจะดีจะชั่วอยู่ที่ตัวทำอยากจนอยากรวยอยู่ที่เราทำ
เอาเกิดหมอดูบอกดวงคนนี้เก็บเงินไม่อยู่
แล้วหมอดูให้คุณกินไหม หมอดูว่าคุณจะมี10 ล้านหมอดูให้คุณไม่10 ล้านเป็นไปไม่ได้
อ๋อเหรอฮะ
หนูเชื่อว่าทุกอย่างอยู่ที่ตัวเราทำถ้าเราทำแล้วก็มี
อืม
เป้าหมายที่จริงจังเป้าหมายที่ชัดเจนจริงๆต้องชัดเจนนะคะ คือบางคนอยากได้แต่คุณไม่ทำคุณได้ไหมไม่ได้อยากได้คุณต้องทำค่ะ
อ่าฮะ
คุณต้องตั้งใจว่าฉันต้องทำได้สิ และคุณต้องตั้งใจทำด้วยรับรองได้แน่นอน
ฟังแล้วก็อิ่มใจนะครบทั้งวิธีคิด <laughs> ดังนั้นยืนยันเป็นแม่บ้านเงินล้านที่ตลาดหลักทรัพย์บ้านไม่ได้รวยมาก่อน
ไม่รวยเลยค่ะ
สามีไม่ได้รวย
ไม่ค่ะ
เก็บเงินเอง
เก็บเงินเองทุกอย่างค่ะ
ตลาดหลักทรัพย์ไม่ได้ สร้างโปรไฟล์และให้มาพูดนะ
ตลาดหลักทรัพย์ support ค่ะ support ให้เราให้ความรู้
อืม
support ด้านการอยู่การกิน support ให้เรามีงานทำเพราะฉะนั้นเราต้องรักแล้วก็ทำงานหน้าที่ของตัวเองให้ดีที่สุด
อยากจะบอกอะไรกับผู้บริหารตลาดหลักทรัพย์
จริงๆหนูว่าหนูโชคดีนะจริงๆหนูโชคดีว่าหนูมาอยู่ สภาพแวดล้อมที่ดีแล้วก็ ผู้ว่าจ้างที่ดีนายที่ดี คือนายเข้าใจ ระดับล่าง ให้คูปองให้เบี้ยขยันให้โบนัสทุกสิ้นปี
อืม
แล้วก็ ให้ความรู้หลายหลายอย่างตรงนี้ก็คือความรู้เราเลยอยู่ที่ว่าเรา จะหยิบมาอ่านไหมจะเก็บมาปฏิบัติไหม
อืม
อันนี้อยู่ที่เราแล้วค่ะ